บอลไหนเกอยู่แล้วเธอหนักเกอยู่แล้วอีดี
อย่าง
เธอหนักเกอยู่แล้วเธอต้อง มาให้เราจะพูดจูนก่อนแล้วค่อยไปทีละ step ทีละ step ไป
เออ
เพื่อนพลังหญิงพลังชาย
อืมเพื่อนชายฝรั่งชายอ่ะ
ฟิว เพื่อนชายพลังชายเพื่อนเกย์พลังเกย์
เริ่มกี่ทุ่มอ่ะโตเกียวเริ่มกี่ทุ่มนั่นน่ะ
เพื่อนคืน6 ทุ่ม
<laughs>
เอา
เราคือหัวแหง
เรื่องหัว
เธอกับบอลน้อยอย่างชิ้นจังเธอมากเขากับบังคับเพื่อกินเราดอกเธอว่าเบอร์มันอย่างมันให้เขาเห็นหน้าอะไรกันนี้ ย่านตายแล้วเขาบังคับกินเราแล้วเบิ้งเมืองกันอี มวนไหนครับว่าผมมวนไหนผมหมอลำแบบนี้ล่ะเอาไม่อีกเด้อเอาไม่อีกเด้อ
เออ เออ
ถ้ามันตายกูก็สิเอามาลำนี่แหละพอแผ่มันมากหลาย
เต็กกงเต็กมาเป็นลูกห่านหมอลำเนี่ย
กูจะโกงเจ๊กเป็นทางหมอลำแผ่มัน
เออ
คนอย่างมันมากระดอกกระเดียแต่หมอลำใช้กับมากกันเราใช้กับ ฟังไหนใช้กับเบื่อเรื่องเดียว
ได้สดยุตินะ
บออะไร เดี๋ยวเผื่อคนได้คนมึงหาพันเพื่อน
เอาแม่
ดาวขนาดแห่งวงการดิเดี๋ยวมาคล้องหนักมาอีกไปดิ
พักอะไรนะมึง
พักงาน
พักงานอีกอะไรต่อไป
โทรมาบ่รู้อะไรสดอยู่จะเป็นเสียวอยู่
โอ
โอ้
โอ้้
ย
ย เกือบเป็นเสียว
คน กับคนนอนอยู่เนาะกับคนใส่
อย่าเธออย่านะอุ่นก่อนเราเธอบอ
อีหยังก่อน
หันมาดูหันใส่กล้องดู
หันไปที่บังดู
บ่มีดอกอ้ายยังสิเฮ็ดจังซั่นยังงุ่นยังงี้ยังงั้น
ออกมาบอลเสือมาบอถามดูออกมาบอ
สวัสดีครับ
สิออกมาบอ
เดี๋ยววันนี้ผู้จุดนี้อยู่
อืมมองหันขึ้นมาเลยต่อจังซี่
พอได้ยินหมดนะคะ
นี่ละนี่แหละพี่หน่อยแล้วเราขอโทษมาเพื่อนดับไปแบบนี้ล่ะนี่
แม่นว่า
ให้ฟังเลยว่ากลัวเสือมันออกมาได้ป้ากูสิไปอัน ตอนรับเสด็จ
ตอน
กับว่าลำบากกันตอนลำบากกันนี่
ตอนเพิ่นชวนเฮาน่ะอ้ายตอนตีสองเอออ้ายอันออกไปไปนั่นนี่อ้ายก็ยังออกไปไปกินข้าวไปกินมันจิ้มจุ่มร้านอีหยังเพิ่นนี่ล่ะอยู่บน
เอาเข้าไป เป็นเรื่องนะไปเรียนบ่ ไปใช้ที่สอง
มาเปลี่ยนร่าง
แถวอะ
เธอกับไปคาเฟ่แล้วบอกลูกขึ้นไปแล้วบอก
ตอนนี้
ผมก็ไปหาน้องเลยว่าแต่น้องชวนบัดนี้ผมชวน
แต่เธอช่วยมันแต่เธอช่วยมันเดี๋ยวแบบนี้
บ่เคยออกมาจักเที่ย
เออเออมันน่าน้อยใจบอ
มันน่าน้อยใจอย่างงี้ยา
โอเคมาเรียกเจอกันเด้อสนะ
อ่ะหันมาให้คนดูค่ะถ่ายโทษอ่ะโชว์เสียวหน่อยโชว์เสียวถ่ายโทษหน่อย
เอาชอเราชอชอหลงเฮียง
โชว์เสียวโชว์เสียว
เห็นอาเซียเนี่ยอ๋อ เอาเร็วๆโยกกล้องโยกกล้องคือคลิปหลุดแม่คลิปหลุดแม่คลิปหลุดคลิปหลุดเร็ว
โชว์ โชว์ คลิปหลุดคลิปหลุดครูจินจังติด
คลิปหลุดกูชินจัง เออ
บอลจำดูได้บ้าง
โอ้เสียวระบอก
บอล
หลุดยัง
ลูกที่ว่าข่อยเรียนที่เจ้าตะกี้นี่
นี่นี่
แค่หน้าจอแหม
อ่ะก่อนไปโชว์เสียวโชว์เสียว
เร็วๆโชว์เสียว
โซเชียลสักหนึ่งคลิปหลุดเออเออ
คลิปหลุดให้มันเป็นคลิปหลุด
โอ้ยจะมาโซเชียลอย่างที่ช่วยแบบไหนอีก
คลิปหลุดแบบคนไม่เคยเห็นมาก่อน
ตะกี้คู่ยังต่างเพื่อนอันเป็นคู่หน่อยไหมเนาะเป็นใส่ชุดฟุตบอลดอก
เออ เออว่าใส่ชุดฟุตบอล
ปั้นหำขึ้นเนี่ยโคตรตะวันนี
ฮะ
เออแล้วก็นั่งตายเอ่้ย
โอ้
บีบก้อยขึ้นเนี่ยเขาสะออนเขาอยาก
หล่อ
มันบ่ได้ฟังกับของจริงเนาะ
นางอาขาเด้นางวัดให้เล่นไทยไหมบังคับนักเรียนป.2มาไทย
อ่า อ่า
อาขาคืออะไรเฮ็ดรูปใดมันบ่นุ่นบ่เอาเด้
พอ
เออ
เรื่องแต่รูปมันแบบว่านุ่นๆ
บออันนี้หรือเปล่าไปขยายหรือเปล่าไปเพิ่ม
ไป มือตู่ดึงขึ้น
เหมยตูหรือเปล่า
บ่ เห็นมันแน่นแค่ได้กับเบียดสุเบียดส่งท้ายมันเป็นก้อนเป็นยางปั้น
เออ
เออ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 
ขึ้นเป็นล้ำเป็นล้ำเนี่ยเขาอยาก
โอ
เอาที่คือหัว
้ มันเป็นวิธีการใหม่ของเพิ่นเนาะ
FC
การตั้งแผงขายของผู้ชิ้นจังเนาะ
นี่ดีโปรไฟล์ทรงแดงนะอัน
เอา บ่ได้ยัดบ่ได้หยังนี่ล่ะมันก็เป็นธรรมชาติพ่อให้มาเนาะ
เออ พอให้มากเท่าใด
จ้าครูสังคม
อันนี้บ่ครับ
สิ ส่งเพื่อไปเรียนอันการบอกกับคู่
คุณนกแสก
นก แสก
นกกระปูด
เธอดูบอกเธอดูคลิปนกแสกบอก
เห็นอยู่น้ำคือจะน้ำบ่อาบบ่
คือหน้าบ่อาบนี่
เอา
เอา
สั่งมาบริการคนแท้
แรง
ฉันประกาศตีคนเด้อในเมื่อกูยังเป็นคนบดีอยู่
อาบแล้วอาบอยู่
ตีคนกับตีได้ใจบ่เพื่อนตอนเมาแค่นั้นล่ะที่จริงกับบ่ตีดอก
บ่แบบคือบางที่นั่นน่ะแบบการวุฒิภาวะคนที่สิมาสอนคนมันจังไดก็บ่รู้อะ
เป็นทางการให้เบาพื้นพ้นกับเบาเป็นทางการ
ไม่
เอาก็ต้องใช้คำ
ให้
บอกเพื่อนแบบ
ว่าเป็นทางการเนี่ยเพราะว่าเป็น
นี่แหละนี่บอเพื่อออก
หลักการ
คุณครู
ซื้อแล้วนี่นะ บอเพื่อออกโทรศัพท์เดือน
เออ
มาเบิ่นออกโทรศัพท์แล้วนึง
บ่แบบเห็นแล้วก็แบบ
จังก็ได้ออก
หน้าก็ข้อสั่นว่าสั่นว่าไหวพื้นเป็นนั่นสักซี่มาชัดเทศเลยวงการ LGBTQ เสียเครดิต
มืออื่นออกช่องอยู่แล้ว
มึงสร้างประโยชน์ให้ประเทศชาติมึงได้หาเฮ็ดอันองค์กรไม่ให้เขาได้อยู่ได้กินทุกกูบ่
เออ
ไว้
เออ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 
อันนั้นไม่เป็นดาวคุณชุดจัง
อีแก่
ว่าดีดาไป
ดาวคุณชุดจัง
อีแก่
ไม่ได้เมาไวน์นะคะเมา
อย่าขึ้นไปรับสปอนเซอร์เอาอีกอันนึงเอากาแฟอะไรตักขึ้น
แม็ก
นี
ไม่ได้บอกกันอะไรต่างตัว
่
อยู่หน้าไฟบ่
แมน
แก่แล้วยังเลอะเลือนอีก
ช่วงพีคช่วงพีค
อ่ะ ช่วงขึ้นสนาขึ้นคนเรตติ้งขึ้นอ่ะแก่แล้วยังเลอะเลือนอีกกาแฟก็อร่อย
หนึ่งสองสาม
อร่อยสุดๆ
กาแฟนาริตะกินแล้ว ดีเอา
กินแล้วบึ้ดบึ้ดบัดบัด
พูดฟ้าตลอดทางแนะนำว่า
กินแล้วน้ำซอสแม็กกี้ไหลมันเส้นเป็นยอง
เยอะ
อีดีเด้อ
เยอะ
เฮ้ยตาหนักเป็นน้ำซอสแม็กกี้ไหลดีดี
ของดีบอกต่อของดีบอกต่อ
เออช่วยของที่บอกต่อนาริตะ
ที่เซ็นเตอร์กาแฟนาริตาเนี่ยโอ้ยว่าผู้ใด
ผู้ใด
ผู้จัดการโบทพายุหนุ่มเนี่ย
สักปี
กินแล้วรู้สึกว่าเป็นโรคเป็นไข้
กินจริงใช้จริง
เออ
ผิด
อีหลี
อันนั้นบอสตกคิวซี่หรือเปล่ากองมันกินนั่น
เดี๋ยว
สิมานางเมาในตัวอันเพื่อนอันนั้นเพื่อน
โอ้ย อืม บอกเพื่อนคนออกไลฟ์สดจัง
ให้จังเสียเพื่อนเองสิแมน อันนี้แม่
ช่วงพีคช่วงพีค
อันมีอันนึงตอนผัวเมียคู่นึงอันผัวเพิ่นก็ออกส่งกระเทยดอกว่าซั่นอันนั้นอันนี้ดอกบ่ลำไรบ่แล้วบ่โทษได้เทียอันนั้นอันนี้เว้ยกูอยากเอาบักกวาดแข็งๆฟาดหน้าผากเนาะ
ช่วงพีค
สามารถตัวท่านมากวาดก็เถอะ
สอนผู้นั้นสอนผู้นี้บ่เบิ่งเจ้าของ
บ่เบิ่งสังขารเจ้าของ หน้าว่าซั่นก็แม่นอัน
ซึ่งของทาง
บอกเอาหาก็ยังดีกว่ามัน บ่มีจันยาบัตรอหย่างมาบอกแบบนี้
เออเออ
กูก็ต้องพยานาหมื่น
เออเออ
เออเออเออ
เออ
เออ
เออช่วงพีคยิ่ง
ดูถูกกัน
ถึงแม้กูจะเป็นแบบ
พีค
ปานนี้
นี้
ยิ่งพีคยิ่งพีค
แต่ ไปเดี๋ยวไม่เห็นคน
อ๋อเหรอ
ถึงแม้เป็นแบบนี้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 และแบบนี้ มึงแต่ว่าให้กูไม่ได้
เออ
ลูกพ่อกูก็เป็นพญาอยู่
พยาอะไร
พญานาคราชที่ทอดว่าลืม
เออเอออยู่หาเขา
ชิ้นจังอีกพี่หนึ่ง ตะกี้กูรู้ตัวจากความดิ
เออ
จุดเขียว
เออ
เฮ็ดตัวเกมไม่สีมาอีกพี่หนึ่งบ่มีนักร้องชิ้นจังก็ต้องเป็นนักร้องชิ้นแข็งก็ต้องร้อง
เออ
ชิ้นจังก็ต้องเป็นโชว์เป็นอย่างเป็นโดยทีไปที
อืม
เป็นพญานาคเป็นยัง
เป็นพญานาคเป็น
พิธีกรออกที่หลังอะไรเป็นพิธีกร พิธีกรออกกลางข้างปีนั่นกูละโอ้กูเจอแต่ละปีแบบ เบญจเพสที่ดี
โลกกลางฤดู
เป็น
โลกกลางฤดูกาลเด้อ
บ่
พิธีกรโตนห้ามเคยเห็นบ่
โตนหาน
บ่ซื้อกับ
กายว่าพี่ อย่างก่อนเป็นจะเพศพามาแล้ว
เบญจเพสพานมาเรียกอันนั้นลงหนาเนี่ย
ก็ต้องว่า
พิธีกรออกพิธีกร
โดดไว้
ออกโดดโตนห้ามชิ้นจังเนี่ยเปิดตัวบอลบิ๊กช่วงหนึ่ง
นี่
เออ
แบบจับจูด
ไหนไหนขอช่วงนั้นยกหนึ่งสองสาม
แต่ก่อนประชุมบ่อยเนาะแต่ก่อนเราประชุมดรา
โอ้ยก็มาเสียง
ใช
ม่าบ่อย
่
ไป
ดรา
อืม
จอดปั๊มมันดากันประสัน
ม่ากันเองนะ
ดราม่ากันเอง
อีหลี
ดราม่ากันเองอีหลี
ยามศึกเราพร้อมลุกยามสงบ
ด่ากันอยู่ในอันนั้นน่ะ
ตะกี้ พออ่านประชุมครมทุกวันหลังเลิกงาน
ทุกวัน
เออให้ก็ประชุม
เลิศ
ยกแขนยกขามีสิทธิ์มี
สภา
มีหอดการโหวตใครคิดเห็นแบบนี้
เสียง สู้เมื่อนี้กูใช้ระบบประชาธิปไตยแบบวงเล็บเผด็จการแล้วไม่มีทางทวงประเทศกูได้
วงเล็บเผด็จการเดี๋ยวไม่รับความเห็นต่างนะ
มันเป็นเรื่องงานย่ามใดต้องมี
ไม่รับความเห็นต่าง
ไม่รับความเห็นต่าง
มันเป็นเรื่องงานย่ามใดต้องมีประชุมมีปตทย่ามนั้นศูนย์
อืม
ขาเบิ้งแน่ตะกี้มันก็เป็นเกย์เฮดอีหลี
เป็นเฮดดี้เลยอะ
ก็ยังงั้นบ่เป็นมองภาพย้อนกลับไปหรอกคือจังงั้นคือจังบ่รับขอที่นี่นะ
เดี๋ยว ก็จะว่า ก็จะว่าอย่าบังคับเราไปเดี๋ยวกันรอบออกไปออกรายการโฮสลิงเดี๋ยวกัน โอ้ย
ชินจังอ่ะนั่งไปอยากกินหรอกอยากว่านั่งอยากนั่งนิสัยนั่งเปลี่ยนเพราะชินจังอ่ะเป็นคนเมาแล้วเป็นอีกนิสัยหนึ่ง
อืม อืม
เป็นยังไงเลย
ค่อยขืนย่ำเมามาน่ะ
<laughs>
อยากซีเพื่อนผู้นี้
โอ้ย
โอ้ยแอ
กลัว
บ
แอบ
อันนี้
กลัว
แอบ
บริบอลแนะนำขายเพลงบอลแนะนำแบบคนบ้านๆอะไรสวนบอกกัน
เออ
บ่มีโลโก้
เออ
โอ้ยขันบ่เราเป็นง่วง
อย่างนี้นี่เสื่อน
อื
บอจ้าเขาลองง้ออีกง้อหนึ่ง
ม เมื่อนั้นละฟอนว่าสันง่วงใช่ไหม
ว่าเราเป็น
เป็นตรงนี้หมองโล่งบอก
ต้องมีหมองล่วงต้องไปมันก็เลยเรากับเจ้าของนี่คือเขามีสติ
อ๋อ
คือเหมือนเจนนี่รู้แล้วว่าถ้าเกิดเมามาแล้วเป็นอย่างนั้นใช่ไหมแบบดูด่วงเป็นตัวไปที่ชินตาเหมือนกันฉันเห็นทำไมถึงฉันพูดว่าฉันเห็นมาแล้ว
ใช อ่าฮะไปทั่วไปที่บ่
ตอนนั้นเป็นภรรยามีหมองลงที่ไหนบ่หาใครแน่
อืม สรุปได้ผู้ใดมาเนี่ย
มันกับอะไรมันเดือดแล้วมันตีซีแล้วเนี่ย
คือหัวดังแท้
อะไร เปิดค่ายแรกซี่แก่มมาอยู่ตอนค่ายพันแตก
อ้าว
เออ
เห็นบอดี้เขาบอกว่าอยากมอมเห็นไหมล่ะ
บังไฟแตก
เอ
เอ
บังไฟ
อ
อ
ตะกี้บังไฟพันแตก
อ่าฮะอ๋อ
มีงานภรรยาเขาตะโล
อืม
เออ
ตีซีเนี่ยล่ะชิ้นจัง
เออ
บ้าขึ้น เมาเบียร์ลีโอ
เออ
โอ้
หายไปได้บอสอย่างไร
ยังไงก็หายในห้องค่อยๆกับพวกเนี้ย
ที่จะใส่บอสหาได้จังไหนบอสหาบอสได้หรือบอสเป็นศิลปินครับถ้าบอส add ไลน์ไปอันร้านเนื้อมันเขากับบ่มีเด้ เพราะว่ามัน
เอาเนื้อมาก่อยเถอะ
ขึ้นโปรไฟล์ฉันก็เลยลอง add เบอร์หลักกูปิดรูปโปรไฟล์สีดำไป
เออ
เออ
จริงตังบอสจะ add ไลน์ให้ลองดูนะแต่ว่ามันจะเวลาโอนเงินมันจะขึ้น
มันยากเพราะว่าต้องเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนโปรไฟล์
ไม่เรา
อืม
เปลี่ยน
โอนเงินบัตรจำเด็กนวดนะ
ก็เป็นชื่ออยู่ก็เป็นชื่อเราอีก
ต้องปิดชื่ออีก
เออ
เออ
แล้วเอาแล้วมึงเงินแล้วที่สมมติโอนเข้าร้านไม่ได้อีกที่ไหนล่ะที่ต่างมันบ่ได้ดอกที่ไหนบ่ได้ดอก
เออ อืม
ยากเนาะโอ้ยยาก
วัดก็เลยบ่ได้เลยก็เลยบ่ได้
นั่นมันก็เล่น
สาวนวดแห่งเมืองพัทยา บอย่อมแม่ขอรอเขาแม่ไข่ทักเจ้าไร
เออ
มองมาบ่ไปทัวเนาะ ไข่ฮักเจ้าที่สุดในโลกแต่ว่าเจ้าต้องขอไข่ขออย่างหนึงเดี๋ยวบอสั่น มันก็เลยว่าเราตื่นขึ้นมามันจำได้มันก็เลยไม่เป็นอีกเลยมันก็เลยไม่ทำให้เห็นอีกเลย
โอ้ยตายตายตาย
อ้าวเผื่อว่าพี่น้อง
ว่าเป็นหยังดอกมาขอนแก่นเนี่ยไปมาแล้ว
บ้าขึ้นครับ บาดนี้ขอนแก่นเขาแห้งปีตารางเงินบ่มีเขาถูกปีไปแล้วเขาจะยังไงบ้าง
เออ เอา
น่ามีเซล
เอาเอาตายแล้วเอา
น่ามีเซล
จบแล้วเหรอ
ก็เล็ก
จบแล้วเรื่องนี้จบแล้ว
ตั้งแต่เลยจบแล้ว
พี่น้องเอ้ย
เอ้าเมื่อกี้เขามาอย่างกันมาท่าน
อืม
จาก
เขาพูดเรื่องอะไรกันน่ะ เมื่อเนี่ยถึงเช้าเลยอ่ะ
วันนี้เที่ยงคืน
อุ๊ยใครอ่ะ
กาบันในสูง
แต่วันนี้มีคนบอกว่าถ้าสแตม ลดน้ำหนักได้จะให้กิโลละ200นะเมื่อกี้เห็น
ได้
เอา
หน่อยแท้
เพื่อนหน่อยเถอะ
ไม่มีใครจ้างน้องอุ่นลดน้ำหนักบ้างเหรอ
โอ้ย10 โลได้2,000ตัวนี้
เพื่อนหน่อยเถอะ
ออกแล้วกลายเป็นเดือน
นี่เนี่ย
โลละ20,000แน่
เอ
โอ
อ้กับพ่อกันมีกำลังใจกำลังอย่าง
ก็เลยบอกกินข้าวกินน้ำ
ไปเบิ่งหน้ากากีแน่เมื่อนี้
จอยแล้วก็บอก
เลี้ยง
ไปเบิ่งหน้ากากีแน่
หน้ากากีพี่น้องเมื่อไหร่ได้บอกหน้ากากี
วันไทยดังวันไทยที่เสื้อผิดเรื่องผีเสื้อสมุทรเอากวามันผิดเรื่องวันนี้
เห็นยักษ์อยู่หนาบานบลา อมให้นมลูกนะ
ให้นมลูกละกันอีกผู้นึงโผล่มาจากตรงนี้
เออลูกเออ เต็มอาญาอยู่เลย
ฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดตอนนี้ด้วยนะครับผมบัตร1ใบหัวใจ1ดวงนะครับผมกับคอนเสิร์ตลัมซิ่งโชว์คืนนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะอีกสักครู่จะโพสต์ไอ้กลุ่มปิดของอีสานนครศรีพรุ่งนี้เนาะโอเคได้ปะ
ใช่ค่ะ
ครับ
พรุ่งนี้จะไปตะเวนอยู่พอสิไปไรโซไคตัวอีสานนครศรีเมืองไปตะเวนตอนบ่ายกุลา
อือหือ
เมื่อนี้ after party after birthday
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
After birthday
ห้ามื้อ
เดี๋ยว
หน้าเจ็ดหลังเจ็ด
แล้ว
นัดก่อนว่าพรุ่งนี้กี่โมงผมจะได้กะเวลาถูก ตอบแล้วคือ
เดี๋ยวเราต้องรอดู
อย่าดื่มเยอะ
วันนี้
อย่าดื่มเยอะ
after party วันเกิดพรุ่งนี้ฉลองปิดวงอีสานนครศิลป์
หา
ต่อไป อาร์ตี้วันเกิดอีกครั้งหนึ่ง
อาร์ตี้วันเกิดพ่อ
ยังบอกอย่างที่บอกแล้วว่าเรา
พูดอะไรนะเมื่อกี้ตื่นไม่ทัน
บอสไปบุญบั้งไฟพอแตงโมใหม่ค่ะวันที่22ค่ะ
นางอันนี้อยู่นางบอกว่าให้ไปเป็น พาแดนนางไออยู่แต่ไม่ได้ข่อยว่าข่อยไม่ได้ไปเป็นเด้อมันออซื้อข่อยห่อนแดดแบบว่าข่อยเป็นคนมาแดด
ขาแดง นะ
บอทนบอทน
พร้อมแต่ว่าข่อยสิไปบอสิไปเสริมอยู่แบบว่าไปเต้นไปย่างเป็นอัน support เครื่องดื่มอย่างนี้สิไปอยู่เขานางชวนมาแล้ว
อืม
นางชวนมาแล้วว่าจะไปไหมพ่อหน้านี้
I love your pajamas very handsome.
อืม
รอหนังสั้นค่ะ อู้
ตอนนี้ดูหนังยาวไปก่อน
Yeah.
ยาวมหากาพย์
ยาวมา
ว้าย
ก
อัปเดตได้ไหมครับ
เป็นซีรีส์
น้ำอุ่นเริ่มแป้งเริ่มอันอยู่ตัวอะไรมันเป็นแบบ
มันเริ่มอยู่อย่างเงี้ย
ทะเลาะ
เอือก
ทะเลาะกับหน้าเหรอ
มันเริ่มเอือบ
แป้งทะเลาะกับหน้าแล้วตอนนี้
แป้งทะเลาะกันหน้า
แป้งไม่สามัคคีกันแล้วนะคะ
ถ้าเราจริงมันไม่สามัคคีแล้วตอนนี้คือแบบหยุ่ยมาก
เออ
ซับซับว้าย
มันเร็วมาก
อัปเดตดราม่าช่วงนี้หน่อยครับบอส
ใครเป็นไรนะ
เออปู่สกายเสีย
ใช่ขอแสดงความเสียใจกับน้องสกายด้วยนะครับ ผู้น้องเพิ่งเสียเมื่อกี้เนี่ย ที่น้องต้องอพยพ
แต่ป่วยมาแล้วใช่ไหมป่วยมาสัก
ใช่ครับ
คนอยู่คนตายเอาไปฝังคนยังก็ทำความดีอยู่
RIP ค่ะ
ครับ
ต่อไปเราเหมือนกันนี่แหละไม่รู้ว่าจะไปวันไหนเราก็ต้องรักษาความดีตัวเองให้ไปให้ได้
สู้ต่อไป แหงครับ
แล้วบอสทำไงต่อคะกับ
เราส่งพวงหรีดให้เดี๋ยวภาษาพวงหรีดให้หน่อยนะ
แล้วบอสทำไงต่อคะกับดราม่าที่เกิดขึ้นค่ะหลายๆดราม่า
แต่ว่ามาเรื่องอะไรบ้าง
คดีอ่ะเรื่องคดีเรื่อง
โอ๊ย
ขึ้นลงขึ้นศาล
ไม่มีหรอก
อ่า
ไม่มีอะไรที่ให้คิดเรื่องห่วงเพราะว่าดราม่าต่างๆมันจะจบด้วยความถูกต้อง
อืม
ถ้าเราคิดดีทำดีสติดีเราก็จะดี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 
อ๋อ
<laughs>
คิดยังไงพี่น้อง
ถ้าคนสติไม่ดีอย่างผมนะครับ ถ้าคนสติไม่ดีอย่างผมนะ
ตอนนี้ไม่ได้คิดอะไรมากคิดวางแผนงานเพราะว่าใกล้จะออดิชั่นหญิงแล้วแดนเซอร์หญิงแล้วแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้คนสมัครเข้ามาเยอะมากแล้วก็เตรียมตัวตื่นเต้นอ่ะ วันนั้นจะมีคอนเสิร์ตเปิดออดิชั่นด้วยคือเราจะโดยโตเกียวมิวสิกร้องเพลงก่อน
ว้าย
ว้า
เป็นโชว์
แล้ว
ว
พิเศษจากโตเกียวมิวสิกก่อนที่จะเลือกออดิชั่นต่างๆทุกอย่างเป็นโชว์เปิดจาก
อ่า
ว้าว
เราโตเกียวมิวสิกซึ่งเราก็ยังไม่ได้บอกน้องๆให้น้องๆทำออกมา
แล้วกังวลไหมคะกับการที่นำผู้หญิง5 ถึง 6 ถึง 7 ถึง 8 ถึง 9 ถึง 10คนเข้ามาอยู่ในค่ายโตเกียวมิวสิกค่ะ
อะไรคือจะต้องเกิด
<laughs>
เพราะเราคิดเราห้ามเราถ้าเรามัวจะกลัวอยู่มันก็ไม่ไหว
เออ
จริงๆแล้ว ถ้าไม่พร้อมก็แค่เอาออกถ้ามีปัญหาก็แค่พักเพราะคนต้องการประโยชน์ของเราเยอะเพราะแล้ว คนที่มีสติ ก็จะอยู่ได้
กลัวเรื่องทะเลาะวิวาทไหมคะ
ไม่กลัวหรอก
แล้วเรื่องชู้สาว
เพราะเราทะเลาะกันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
แล้วเรื่องชู้สาวท้อง
เอาออก แต่ห่วงที่สุดคือเนี่ยอย่างที่บอกแหละห่วง
แม่นกไปรับน้องมาเหรอ
หืม
แม่นกไปรับน้องมาเหรอคะจะมาไปที่ไหน
อ๋อแกบอกว่าแกบินวันที่ 1 หรือเปล่า
ไปเที่ยวไปเที่ยว
เอาไปเที่ยวนะครับ
ไปเที่ยว หรืออาจจะมาเที่ยวหรือว่าน้องอาจจะมาก็ได้เพราะช่วงนี้บอลปิดวง
โอ้
โอเคนะพี่น้องเจอกันเด้อคอยจะไปอาบน้ำแต่งตัวมันจะเข้าพี่น้องเสียงพูดหรอ
สรุปมื้อนี้บ่ได้กินอะไรเลยก็เลยผ่านนี่เลย <laughs> ก็มา2 ทุ่มเลยเพราะ
ก็ผ่านนี้ไปเลย
ไม่มัน
ว่าเราก็จะไปเจอกันที่ฟินคลับแล้ว
รายได้อยู่มัน6 ทุ่ม
ได้ไหมได้อยู่
เออได้ก็ไลน์ต่อเนี่ย
โอเค
โอเค
โอเคนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เมื่อแรกไม่ได้ไปเมื่อแรกส่งไปไม่ได้ออกดอกเมื่อแรกเนี่ย